เกิดเหตุการณ์ท้าทายที่น่าตื่นเต้นในจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงกำลังเร่งควบคุมสถานการณ์ที่บ้านห้วยเต่า หลังพบว่ามีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายในพื้นที่ชายแดนภาคใต้หลบซ่อนอยู่ที่นี่ เมื่อช่วงเวลาประมาณ 5:30 น.ของวันที่ 11 กันยายน 2568 เจ้าหน้าที่ได้เริ่มการปฏิบัติการค้นหาและตรวจสอบอย่างเร่งด่วนในพื้นที่บ้านห้วยเต่าอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา โดยผลจากการสืบสวนพบว่ามีกลุ่มผู้ก่อการที่ไม่สะดวก และอาจก่อให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดล้อมพื้นที่ดังกล่าวอย่างละเอียดเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มดังกล่าวสามารถหลบหนีได้ ในระหว่างนี้ได้เกิดการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ก่อเหตุ ซึ่งทำให้สถานการณ์นั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด ขณะนี้การปฏิบัติการอยู่ในระหว่างการควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ และยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตทุกอย่างถูกจัดการอย่างเข้มงวดเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ต่อมาในเวลา 7:30 น.เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เมื่อรถหุ้มเกราะของทหารเกิดพลิกคว่ำบริเวณหมู่ 16 ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการประสานงานทันทีเพื่อส่งต่อผู้บาดเจ็บไปยังศูนย์เรนทร เนื่องจากในพื้นที่นั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เพื่อการสื่อสาร จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถหุ้มเกราะประสบอุบัติเหตุ เนื่องจากระบบเบรกมีปัญหาส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมรถได้ก่อนที่จะตกลงไปด้านล่าง ถนนในหมู่บ้านมีลักษณะโค้งมากและมีเหวลึก ซึ่งทำให้มีทหารทั้งหมด 8 นายได้รับบาดเจ็บ ซึ่งในจำนวนนี้มีการนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว 6 นาย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก และมีหลายมุมมองทั้งในด้านความมั่นคง และความปลอดภัยของประชาชน ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตอบสนองของเจ้าหน้าที่ในเหตุการณ์นี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเถอะ